ปลาจักซองละหั่น
จองมันนี่รถ
บ่ลดได้แม่เนาะ
รถเตอเมื่อวานมันบ่เบิด พากันกินบ่เบิด
เฮาบ่ใครได้กินเนาะเฮากินสองอม
พากันกินบ่เบิดเมื่อวานก็เลยรถสองซองกันนะ
โอ้ยเนาะ
เสื้อปันเบียร์ใส่น้ำบัน
มาค่ะเพื่อนๆโดบก่อนเพื่อนๆ
เสื้อปันเบียร์
กระเทศใส่ฝานั่นเด้กุ้ง กระเป๋าแล้วบัดนี้ โอ้ย เพื่อนๆ
ลืมแก้ว
โดบกาแฟก่อนเด้อเพื่อนๆเสิร์ฟกัน โดบกาแฟก่อนเด้อเพื่อนๆเสิร์ฟกัน โดบกาแฟก่อนเด้อเพื่อนๆ ก็มานี่ พูดจ้ะ
ไปกิน
กาแฟเด้อเพื่อนๆ
ไปกินเบียร์
พร้อมลุยเด้อค่ะเด้อ พร้อมลุย ต้องกาแฟก่อน อันเด้อบ่ซ้ำบ่ <laughs> เอาก่อนเพื่อนๆพูดดัง พูดน่ะ ให้หน้าเนาะค่ะเนาะมีแต่ข้าวงามงามเด้อเพื่อนๆข้าวกับเจ้างาม บรรยากาศล้อมรอบกระเทศใส่ฝานั่นเด้กุ้ง กระเป๋าแล้วบัดนี้ โอ้ย เพื่อนๆ
ลืมแก้ว
โดบกาแฟก่อนเด้อเพื่อนๆกระเทศใส่ฝานั่นเด้กุ้ง กระเป๋าแล้วบัดนี้ โอ้ย เพื่อนๆ
ลืมแก้ว
โดบกาแฟก่อนเด้อเพื่อนๆจะได้บ่ได้กินหลายเนาะจะได้กินเพราะว่าไปปิ่นกาแฟ ผมเบิ่งดูเพื่อนๆว่าซั่น กะลิ้นมาตีบ่มีมือลิ้นมา เดี๋ยวก็ไปก่อนตัวทั้งนี้สร้างผลงานก่อนนี่ถ่าย
เอาให้กินได้บ่เนาะก็ฮ้อนในกาแฟ
ใครไว้จะก่อนจะหน่อย เสิร์ฟกัน โดบกาแฟก่อนเด้อเพื่อนๆเสิร์ฟกัน โดบกาแฟก่อนเด้อเพื่อนๆ ก็มานี่ พูดจ้ะ โอ้ยเนาะ
เสื้อปันเบียร์ใส่น้ำบัน
มาค่ะเพื่อนๆโดบก่อนเพื่อนๆ
เสื้อปันเบียร์
เพิ่มพลังเด้อ บรรยากาศเพื่อนๆ แดดค่ะแดดเมื่อวานนี่ฝนตกลินมื้อนี้แดดค่ะคุณยายอยู่กลางเกาะเด้อค่ะเด้อ
มันนี่บ่คืบเนาะ
อันเด้อบ่ซ้ำบ่ <laughs> เอาก่อนเพื่อนๆพูดดัง พูดน่ะไปด้วยแม่น้ำเด้อเพื่อนๆคุณยายอยู่กลางเกาะเด้อมื้อนี้ เข้ามาอยู่ตรงกลางระหว่างสองฟากฝั่งเนาะ หาอยู่หากินคือกันเสิร์ฟกัน โดบกาแฟก่อนเด้อเพื่อนๆ <laughs> กาแฟเด้อเพื่อนๆ
ไปกิน ไปกินเบียร์
พร้อมลุยเด้อค่ะเด้อ พร้อมลุย ต้องกาแฟก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอน10 โมงเนาะค่ะเนาะ มาคือเก่าค่ะ หากินหายาก มื้อนี้ยายไลมากลางเกาะพี่เด้อเพื่อนๆ มากลางเกาะพี่เด้อสองไอ้น้อง ยายไลบ่ได้กินหลายเนาะยายไลกินเพราะว่าไปปิ่นกาแฟ ผมเบิ่งดูเพื่อนๆอ้าวซั่น กะลิ้นมาตีบ่มีมือลิ้นลิ้นมาไปส่งงานหัวหน้าเขาก่อนละไทยนี่ละบรรยากาศให้เบิ่งเด้อทงไฮ่ทงนา อยู่กลางเกาะค่ะมื้อนี้กลางเกาะคุณยายไลข้ามฝั่งมาเด้อค่ะเด้ออยู่กลาง <laughs> กาแฟเด้อเพื่อนๆพร้อมลุยเด้อค่ะเด้อ พร้อมลุย ต้องกาแฟก่อน อันเด้อบ่ซ้ำบ่ <laughs> เอาก่อนเพื่อนๆพูดดังอ้าพูดน่ะเอาจ้าเพื่อนๆ ถ้าว่าลืมแว่นตาแล้วเนี่ยไม่เห็นอะไรดอก ก็มานี่ พูดจ้ะ มันอย่างยายกุ้ง
แล้วดิ
ยายไรบ่ได้กินหลายเนาะยายไรกินเพราะว่าไปปิ่นกาแฟ ผมเบิ่งดูเพื่อนๆอ้าวซั่น กะลิ้นมาตีบ่มีมือลิ้นลิ้นมาอันเด้อบ่ซ้ำบ่ <laughs> เอาก็เพื่อนๆพูดดังอ้าพูดน่ะกระเทใส่ฝานั่นเด้กุ้ง กระเป๋าแล้วบัดนี้ โอ้ย เพื่อนๆ
ลืมแก้ว
<laughs> โดบกาแฟก่อนเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวก็ไปก่อนตัวทั้งนี้สร้างผลงานก่อนนี่ถ่าย
อ้อยกินได้บ่เนาะก็ฮ้อนในกาแฟ
ใครว่าจะก่อนจะหน่อย เดี๋ยวก็ไปก่อนตัวทั้งนี้สร้างผลงานก่อนนี่ถ่าย
อ้อยกินได้บ่เนาะก็ฮ้อนในกาแฟ
ใครว่าจะก่อนจะหน่อย ปลาจักซองละหั่น
จองมันนี่รถ
บ่ลดในแม่เนาะ
รถเตื้อเมื่อวานมันบ่เบิด
เฮาบ่ใครได้กินเนาะเฮากินสองอม
กินบ่เบิดเมื่อวานรถสองซองกันนะ
บรรยากาศ มาอยู่กลางเกาะพี่เพื่อนๆข้ามฝั่งมาพี่ ล้อมรวบไปด้วย เดี๋ยวก็ไปก้นตัวทั้งนี้สร้างผลงานก่อนนี่ถ่าย
อ้อยกินได้บ่เนาะก็ฮ้อนในกาแฟ
ใครว่าจะก้นจะหน่อย <laughs> กาแฟเด้อเพื่อนๆพร้อมลุยเด้อค่ะเด้อ พร้อมลุย ต้องกาแฟก่อน เอาจ้าเพื่อนๆ ถ้าว่าลืมแว่นตาแล้วเนี่ยไม่เห็นอะไรดอก บรรยากาศ มาอยู่กลางเกาะพี่เพื่อนๆข้ามฝั่งมาพี่ ล้อมรอบไปด้วย บรรยากาศ มาอยู่กลางเกาะพี่เพื่อนๆข้ามฝั่งมาพี่ ล้อมรอบไปด้วย คากดอกยายไรหันขาดบ่ได้เด้อเพื่อนๆคือกาแฟนี่ มันมีที่เฮลินอยู่ ลุยดีขนาดปุ่น มาสายค่ะเมื่อนี้มาสาย เพื่อจะเสร็จภารกิจทางบ้านเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ มาอยู่กลางเกาะพี่เพื่อนๆข้ามฝั่งมาพี่ ล้อมรอบไปด้วย ลุยดีขนาดปุ่น มาสายค่ะเมื่อนี้มาสาย เพื่อจะเสร็จภารกิจทางบ้านเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้บ่
หาอยู่หากินคือเก่าค่ะเพื่อนๆยายไรบ่ได้เข้าอัน หน้าบ้านยายไรก็จะเข้าหลังบ้านเด้อเพื่อนๆเด้อยายไรมาหาป่าอยู่ค่ะ
มื้อนี้บ่
หาอยู่หากินคือเก่าค่ะเพื่อนๆยายไรบ่ได้เข้าอัน หน้าบ้านยายไรก็จะเข้าหลังบ้านเด้อเพื่อนๆเด้อยายไรมาหาป่าอยู่ค่ะ บรรยากาศ มาอยู่กลางเกาะพี่เพื่อนๆข้ามฝั่งมาพี่ ล้อมรอบไปด้วยเอาจ้าเพื่อนๆ ถ้าว่าลืมแว่นตาแล้วเนี่ยไม่เห็นอะไรดอก มันอย่างไรกุ้ง
แล้วดิ
เพิ่มพลังเด้อ บรรยากาศเพื่อนๆ แดดค่ะแดดเมื่อวานนี่ฝนตกลินเมื่อนี้แดดค่ะคุณยายอยู่กลางเกาะเด้อค่ะเด้อ
มื้อนี้บ่คืบเนาะ
ให้หน้าเนาะค่ะเนาะมีแต่ข้าวงามงามเด้อเพื่อนข้าวกับเจ้างาม บรรยากาศล้อมรอบปลาจักซองละหัน
สองมื้อนี้
บ่ลดในแม่เนาะ
รถเตื้อเมื่อวานมันบ่เบิด พากันกินบ่เบิด
เฮาบ่ใครได้กินเนาะเฮากินสองอม
พากันกินบ่เบิดเมื่อวานก็เลยรถสองซองกันนะ
ยายไรบ่ได้กินหลายเนาะยายไรกินเพราะว่าไปปิ่นกาแฟ ผมเบิ่งดูเพื่อนๆว่าซั่น กะลิ้นมาตีบ่มีมือลิ้นมา ให้หน้าเนาะค่ะเนาะมีแต่ข้าวงามงามเด้อเพื่อนข้าวกับเจ้างาม บรรยากาศล้อมรอบหายาก มื้อนี้ยายไรมากลางเกาะพี่เด้อเพื่อนๆ มากลางเกาะไปเด้อสองไอ้น้อง เกาะมื้อนี้ พูดจ้ะ เดี๋ยวก็ไปก้นตัวทั้งนี้สร้างผลงานก่อนนี่ถ่าย
เอาให้กินได้บ่เนาะก็ฮ้อนในกาแฟ
ใครว่าจะก้นจะหน่อย สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอน 10 โมงเนาะค่ะเนาะ มาคือเก่าค่ะ หากินหา
ที่แรกว่าสิกินมาแต่เฮือน
เดี๋ยวพ่อเพิ่นนานไปเอารถเนาะค่ะว่า โอ้ เอารุ่นเอาจ้าเพื่อนๆ ถ้าว่าลืมแว่นตาแล้วเนี่ยไม่เห็นอะไรดอก <laughs> เจอกัน เดี๋ยวกาแฟก่อนเด้อเพื่อนๆ ให้หน้าเนาะค่ะเนาะ มีแต่ข้าว ข้าวงามงามเด้อเพื่อนๆ ข้าวกับเจ้างาม บรรยากาศล้อมรอบ <laughs> เจอกัน เดี๋ยวกาแฟก่อนเด้อเพื่อนๆ ก็มื้อนี้ พูดจ้ะ เอาจ้าเพื่อนๆ ถ้าว่าลืมแว่นตาแล้วเนี่ยไม่เห็นอะไรดอก <laughs> กาแฟ